เรื่องราวความสนุกของผู้หญิงมากความสามารถคนนี้ และการเดินทางบนเส้นทางสายงานที่เธอรัก จะดำเนินไปทางใดต่อกับช่วงหน้า The High Profile เบื้องหลังความสำเร็จของคุณกะละแมพัชรศรีเบญจมาศ
แต่ยิ่งถ้าไปต่างประเทศเนี่ยทวารทั้งห้าเปิดหมด ยกเวทเสร็จ โอ้ยวิ่งเสร็จ ตายดีกว่า ไม่มี หลงทางดีใจอะแบบนี่ไงโอ้โหสวย
ไปนี่ซุปเปอร์สตาร์เลยอ่ะ
แล้วถ้าใส่วิกไปนิดนึงก็ได้เพราะนางชอบผมยาว
เกลียดการที่แบบเออใส่วิกใส่
ใส่วิกไป
สนับสนุนโดยมาม่ารสหมูสับ น้ำแร่ธรรมชาติมองเฟลอโชกุบุสึโมโนกาตาริ
มันอึดอัดอะเรารู้สึกว่ามันไม่ไม่เป็นตัวเอง เฮ้ยมันไม่มีใครแล้วต้องเป็นแกแล้วล่ะ แล้วไปเจอข่าวแล้วสำนักอะโอ้โห
ค่ะ
กินยาคลายเครียดนะกินยาคลายเครียด นี้จริงๆ
อ่ะแล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่พี่จะแต่งครับ <laughs>
ว้าว
ไม่เป็นไรฮะช่วงภาษีหมดไปแล้วนะฮะ
ว้าย พี่แมงพูดออกมา
เฮ้ย
คนรวยไม่เข้าใจหรอกจริงๆ
เดี๋ยวให้ทีมงานช่วยขึ้นรูปแฟนเก่าพี่แม่
ว้ายถ้าฉันท้องแก่ฉันคลอดลูกในรถนี่แน่นอน
ที่ช็อปแล้วแพงสุด
ล้านฟบาท
เธอซื้ออะไรในนั้น
บางทีก็ไม่อยากคุยแล้วก็มีเหมือนกัน
ช่วงแรกอยากช่วงหลังไม่ต้องการคุยก็มี
เออเงียบๆไปเลยได้ไหมเออ
อืมกลับมาอยู่กับพี่สาวคนสวยของเราค่ะ คุณกะละแมพัชรศรีเบญจมาศค่ะ เดี๋ยวเรามาคุย
กลับมาตบมืออีกแล้วเหรอเออ
ค่ะมันต้องดูยิ่งใหญ่เปิดตัว
เออเออ เออเออ
พี่แม่ค่ะ วันๆทำงานเยอะมากเนาะค่ะทั้งพิธีกรรายการทุกอย่างเดินบ่งเดินแบบอะไรอย่างงี้เนาะชอบที่เราแอดเพิ่มได้ไหม
จ้ะ อืม ขายาวมาก
เนาะ แล้วเวลาว่างค่ะพี่แม่ทำอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ออกกำลังกายค่ะ
ค่ะ
จริงๆไม่อยากให้มันเป็นเวลาว่างคือพยายามเอาการออกกำลังกายเนี่ยเข้าไปอยู่ในตารางชีวิตของตัวเอง
อืม
ยังไงครับพี่เล่นโยคะขณะอ่านข่าว
ค่ะ เล่นพิลาทิส
โหดไปมากโหดไปมาก
เธอไม่เคยทำเหรอเวลาเธอบิวกล้ามอ่ะเธอก็ต้องมีแบบเออเห็นไหมมันก็
อ๋อผมยกในสตูครับใช่
เฮ้ย
จะมีแบบว่าช่วงฮือท่าท่านอะไรเงี้ยระหว่างไม่รู้จะทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็เออคืออย่างนี้ค่ะถ้ามีงานเย็นอ่ะกลางวันว่าง
อืม
เราก็จะไปออกกำลังกายโดยสามารถเรายังคงรักษาหน้าไว้ได้
เพราะพิลาทิสเหงื่อไม่ออก
ก็ออกเหมือนกันนะอันนี้คือแบบว่าเล่นแบบโหดนิดนึงแต่จะบอกครูว่าไม่ขอเล่นท่าที่นอนหงายเพราะเดี๋ยวผมพังอ่ะสมมติอ่ะมีงานกลางวันบ่ายโอเคเย็นว่างอันนี้ปล่อย
ค่ะ
อืม
ไหลได้เต็มที่มาให้โซมได้เลยถ้ามีเวลาว่างเยอะก็คือเดินทาง
ครับ
ไปไหนฮะชอบไปไหนถ้าพูดถึงท่องเที่ยวเนี่ย
โอ้โหทุกที่ที่แม่ไม่เคยไปคือที่ที่แม่อยากไปหมดไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศมันทำให้เราแบบตื่นตาตื่นใจไปหมดแล้วมันก็รู้สึกว่าสมองทุกอนูมันได้ใช้
ครับ
อืม
เพราะเวลาเราได้อยู่กับที่เดิมๆทำอะไรเดิมๆเนี่ย
อืม
เราจะไม่ใช้สมองในส่วนที่มันแตกแขนงกันออกมาเลยแต่ยิ่งถ้าไปต่างประเทศเนี่ยทวารทั้งห้าเปิดหมด
ค่ะ
โอ้โห
เธอ
พูดจะเห็นภาพเลย
เข้าใจใช่ป่ะ
คือมันเบิกเปิดรับ
ครับ
เบอร์เปิดเธอจะปิดไม่ได้เธอจะปิดตัวอายเนี่ยไม่ได้อยู่ดีเธอก็จะพูดภาษาอังกฤษเก่งขึ้นมา
หมด
อ่
อืม
ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
า
อืม
อยู่ดีเธอจะมีความกล้าถามทางเธอจะมีความโต้แย้งเธอจะมีความอยากรู้กินอะไรอยู่ที่ไหนไปไหนกันเอานี่เธอหลงทางเธอจะต้องเอาตัวรอดเนี่ยคือแบบมันเป็นสิ่งที่แบบมันมีความสุขที่แบบได้ทำหลงทางดีใจอะแบบนี่ไงในที่สุดหลงแล้วเว้ยเฮ้ยอะ
ค่ะ มันก็เกิดขึ้น
เอาละเว้ยเฮ้ยมันไปยังไงกันล่ะนี่มันคือถนนอะไรกันแล้วเอาเปิดแผนที่ผู้หญิงมันมีความที่สมองด้านแผนที่เราทำงานน้อยอยู่แล้วด้วย
มาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเราต้องใช้มันบ้างที่แบบว่าโอ้อ่านแผนที่เป็นนะอ๋อมันอย่างนี้อ่าได้ถามนะโดนหลอกบ้างอะไรบ้างโดนล้วงกระเป๋าไปบ้างหรืออะไรมันจะได้มีแบบรสชาติของชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ เอาแต่อย่างพี่แม่ทำงานเจ็ดวัน
อืม
อืม
และเวลา plan จะไป
ไม่ไม่ถึงเจ็ดวันนี้ก็หยุด
มีมีหยุดมีหยุดบ้างใช่ไหมครับ
หยุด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 บางวันเสาร์อาทิตย์ก็หยุด
แต่ถ้าไปไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันมันอาจจะต้อง
ก็บางทีก็ไปเอ่อช่วงสงกรานต์ไปปีใหม่อ่าบางทีก็ไปในเรื่องของงาน
ค่ะ
ครับ
อืม
อ่าถ่ายรายการหรืออะไรเงี้ยค่ะ
แล้วมีที่ที่ไหนที่ยังไม่ได้ไปไหมฮะที่อยากไป
โอ้โหเยอะมากค่ะบนโลกใบนี้
เช่นอะไรฮะประเทศ
เออแอฟริกาก็ยังไม่เคยไปเออ
อืม
อืม
แล้วที่ไปแล้วชอบที่ชอบที่สุดคืออะไรฮะ
ในเอเชียอะไรมี โอ้โหอันนี้ก็หลายเหมือนกันอิตาลีก็ชอบนะคะ
อืม
อืม
ไปอิตาลีแล้วเราสวยมาก
ผู้ชายหล่อผู้ชายหล่อ
แล้วผู้ชายชอบผู้หญิงเอเชียมาก ผู้หญิงเอเชียผิวอย่างนี้ผมดำตาดำโอ้โห
อืม นี่ขายดีเลย
ทักเราตั้งแต่ยันกระทืบปั๊มให้เรายันเราขอตังค์มัน
<laughs>
tax refund คืนมันจีบเราตั้งแต่แบบ
แบบนี้ด้วยแบบนี้ด้วยไปนี่ซุปเปอร์สตาร์เลยอ่ะ
โอ้โหสวย แล้วถ้าผมยาวใส่วิกไปนิดนึงก็ได้เพราะนางชอบผมยาว
เกลียดการที่แบบเออใส่วิกใส่วิก
ใส่วิกไป
เออ
แสดงว่าพี่แม่ชอบประทับใจอิตาลีเพราะว่าไปแล้วเราสวย
ดูสวยมาก
เออ
มาก
แล้วทุกคนมีความคืออิตาลีเนี่ยไอคนอิตาเลียนมีความคล้ายคนไทยในเรื่องอัธยาศัย
ครับ
เป็นเมื่อแบบแบบมีความสุขเฮ้ยฮะนั่นนี่ร้องเพลงนั่นอะไรเงี้ยพูดคุยอัธยาศัยดีก็รู้สึกว่ามันมันมันแบบเออไปแล้วมันก็สบายใจและ
เออ
อืม
สำคัญคือไปแล้วดูสวย
อืม
ชอบเหตุผลตรงนี้
<laughs>
<laughs> แต่ว่าจริงๆเธอไม่ได้ดูสวยเธอสวยขึ้น
จริง
ไปทำอะไรมา
การดูแลตัวเองค่ะคือเป็นคนอย่างนี้ว่าชอบท้าทายตัวเองว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วมันจะเกิดผลอะไรยังไงขึ้นมาบ้าง
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยลองท้าทายตัวเองว่าถ้าพยายามทำสิ่งที่ดีให้กับตัวเองให้มากที่สุด
ค่ะ
แล้วผลลัพธ์คืออะไรเหรอ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นรูปเมื่อสิบหกปีก่อนขึ้นมา
โดยที่ไม่พึ่ง เออเออเออ
เกลียด อย่าขึ้นฟ้องฟ้องเดี๋ยวฉันฟ้องให้ ฉันหาทนายเลยนะ
ไม่ไม่ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้โอเคไม่ได้เห็นความแตกต่างกันไปเลยตอนนั้นเด็กอ้วนดำไปเลยแล้วไม่ใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์คือ
<laughs> ครับ อ๋ออ๋อ
อืม
พยายามใช้วิธีทางธรรมชาติ
อืม
ด้วยการแบบอดทนบากบั่นเพียรพยายามเหนื่อยยากอะไรเงี้ยอยากรู้ว่ามันเป็นการทดสอบตัวเองด้วยค่ะแล้วสิ่งเหล่านี้เวลาที่เราทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันยากเหลือเกินพอเวลาเรามันทำได้มันผ่านไปทีละ
ครับ
step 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 เนี่ยมันก็จะมีความหนึ่งมั่นใจมากขึ้น
ครับ
อืม
สองเราศรัทธาในตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารักชีวิตตัวเองอะคนออกกำลังกายทุกคนจะไม่มีใครฆ่าตัวตาย
อ่
อื
คุณลองสังเกตดูคนออกกำลังกายนั่นหมายถึงว่าคนน่ะมันรักตัวเองและอยากจะทำให้ตัวเองมีความสุขภาพแข็งแรงอยากดูดีขึ้นไม่มีใครแบบโอ๊ย ยกเวทเสร็จโอ๊ยวิ่งเสร็จตายดีกว่าไม่มี
<laughs> อยู่ดีๆก็ท้อมา
ไม่มีใครวิ่งไม่มีใครวิ่งมาราธอนมาแล้วอยู่กลางสะพานลาล่ะทุกคนไม่มี
อืม
ครับ
เพราะทุกคนทำเพื่อตัวเอง
อ่า
ทำเพราะรักตัวเองยิ่งเพราะมันจะหลั่งสารเอนโดรฟินทำให้เรามีความสุขเทคนิคมันคือว่าทำเอาให้เอาชนะตัวเองได้สักเดือนสองเดือนแล้วพอมันเคยชินปั๊บเมื่อมันชินกับหลังการหลั่งสารน่ะเรา
อืม
ครับ
จะรู้สึกติดมันนะว่าเฮ้ยวันนี้ทำไมมันยังไงวะที่เขาบอกว่าคนออกกำลังกายแล้วไม่ออกกำลังกายมันหงุดหงิดอ่ะ
มันจะมันจะหงุดหงิดเวลาที่เราไม่ได้ไปทำ
ค่ะ
ใช่เพราะเราติดการหลั่งสารเอนโดรฟินนั่นเองเมื่อเรา
นะครับ
อืม
ทำจนติดแล้วแบบเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเอาวันนี้ไม่ได้ไปเอาทำอะไรสักอย่างเหรอวะ
อ่าอ่า
เราจะวิทย์อยู่บ้านเราจะแบบเออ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 
อืมซะหน่อย
เอออะไรอย่างนี้เราจะถูบ้านขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ
อือฮึ ฟิตฟิต
เออเพื่อให้เหงื่อมันออก
<laughs> ชม
จะพูดเรื่องการหลั่งสารเนี่ยนะคะขอให้ถามด้านนี้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการหลั่งเร็ว
ครับ แบบว่า
อ้า
ด้วย ถ้ามันคิดได้ขนาดนั้นจนป่านนี้ก็มีผัวไปแล้วล่ะค่ะผู้หญิงอ่ะมันโดนหล่อหลอมว่าซื้อบ้านต้องซื้อแฟนดีวะ
ให้ไปหล่อหลอมพี่มา
เออ
โน่
ฉันยังเพิ่งเคย
กางเกงในยังพับให้เลยนะ
อย่างอย่างนั้นโอเคไหม
ที่สำคัญเป็นกางเกงในอาร์มานี่ด้วย
อย่างนั้นโอเคไหมเออ
เกลียด
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซักผ้า Essence บี เอส ซี International แบรนด์ซุปไก่สกัด
นี่คือความที่ที่แม่ได้ลองทำว่าเอาล่ะจะออกกำลังกายอย่างจริงจังเลือกกินอาหารให้ดี
อืม
ทำชีวิตให้ดีอะไรที่เคยกินแล้วอร่อยแต่ว่ามันให้โทษก็จะเพลาๆมันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พยายามดูแลตัวเองตรงนั้น
แต่ผมสงสัยว่าทำไมจะมีวิธีไหนที่จะหลั่งเอนโดรฟินอีกฮะนอกจากออกกำลังกาย
นั่นเอง
อ๋อแน่นอนครับ
เรื่องการหลั่ง
อ่ะ
กิน
ขอให้ถามเขา
กินเหล้าสิครับ
โอ๊ยอะไรอ่ะ
อย่างเงี้ยแบบคุณผู้ชม
ถ้าจะพูดเรื่องการหลั่งสารเนี่ยนะคะขอให้ถามด้านนี้เพราะว่าเชี่ยวชาญมาก
ครับ ถูกต้อง
ตอบไหมจะตอบไหม
ก็มีพวกแบบว่า
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการหลั่งเร็วด้วย
อ้า
สารออกมาเร็วด้วย
หลังเร็ว หลังเร็วอาจจะไม่ใช่ผมนะครับ
เอาได้
อ๋อเหรอคะ
ครับ
เขาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่เขาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่คุณอย่าไปกระทบเขา
ขี้โม้จริงๆ
เออแล้วต้องถามนิดนึงคือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาแขกรับเชิญมาผมจะชอบถามนะครับพี่เป็นผู้หญิงครับ
อ่า ฮะ
อืม
เก่งนะครับงานเยอะคิดวางแผนเล่นๆในหัวด้วยความเป็นผู้หญิงไหมว่า
ถามมาเลย จะมีลูกไหมเหรอ
จะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
อืม
ถ้ามันคิดได้ขนาดนั้นจนป่านนี้ก็มีผัวไปแล้วล่ะค่ะ
เคยมี
<laughs>
คือถ้า
แผนการไหมว่าฉันน่าจะประมาณนี้นะ
มันแหกแผนไปแล้วค่ะ
อ๋อมันหลุดจากโค้งที่เรา
อืม
ค่ะค่ะพอมันแหกไปแล้วปุ๊บคราวนี้มันก็ไหลเลยอะค่ะ
ตั้งไว้ แล้วในอดีตที่ตั้งไว้
อืม
ผู้หญิงก็สามสิบอะอะไรอย่างเงี้ยแบบโหสาม
โอ้โหแหกไปนานแล้ว
แหกถึงบอกไง
โอ้เออไป
สะเทือนอารมณ์อ่ะ
แหกไปเยอะ
นานแล้ว
เออ
แล้วไงเพราะฉะนั้นเมื่อแหกไปแล้วผู้หญิงก็ไม่ต้องมีปักหลักกิโลเมตรอะไรที่จะมาต้องมารอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ เออเออ
คืออย่างนี้ค่ะคือแม่รู้สึกว่า ความรักมันเป็นสิ่งที่คนสองคนต้องมาทำด้วยกัน
อืม
ซึ่งแม่อาจจะยังไม่ได้เจอคนคนนั้นที่จะมาคิดพร้อมกันกับเรามันเคยมีเคยมีเคยมีมันจะมีอย่างเช่นว่าจะซื้อบ้านเนี้ย ผู้หญิงอ่ะมันโดนหล่อหลอมว่าซื้อบ้านต้องซื้อกับแฟนดีวะ
อืม
ต้องซื้อกับผู้ชายอ่ะ
อืม ใครไปหล่อหลอมพี่มา
เอ
โน
ฉันยังเพิ่งเคยได้ยินเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
โตมายุคไหนคือ
ไม่เคยเหรอ
ไม่มีไม่มี
อ่ะกลับกลับดีอามาโนว่าไง
เอาเอาเอามโน
ต้องซื้อบ้านของผู้ชายสิ
นะคะ
โอ้เห
เออ
เพราะเราจะแต่งงานไง
รอ
ฉันเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยแหละ
อยู่ดีๆว่าจะไปซื้อเอางี้จะไปซื้อบ้านแม่ฉันถามว่าจะแต่งงานเหรอแม่ถาม
อ๋อ
อ๋อ
ไงเออ
อ๋อ
แต่งกับใครอ่ะไม่เห็นมีเลยคือแบบเข้าใจปะแต่ว่าอยากมีแล้วเงี้ย
อืม
อ่าอ่า
แล้วมโนก็คือว่าต้องไปเลือกซื้อแจกันด้วยกันภาพพุทธสิ่งนี้ดีไหมคะพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ่
เข้าใจปะ
า
า
แต่ไม่เคยอ่ะเออ
เออเออเออ
เมื่ออยากได้และพร้อม
ค่ะ
ตอนนี้ละซื้อเลยตอนนั้นผู้ชายเขาก็ไม่พร้อมหรืออะไรเงี้ยฉันพร้อมเธอไม่พร้อมเธอพร้อมฉันไม่พร้อมอะไรเงี้ยมันก็จะสลับสลับกันไปมาเพราะฉะนั้นในเมื่อว่าอะไรที่เราทำได้ด้วยตัวเองแล้วเราก็โอเคมีความสุขกับมันเราก็ทำแต่ถ้าในวันหนึ่งที่เราได้เจอคนคนนั้นแล้วเขาคิดเหมือนกันใน
อืม
ครับ
เวลาอันเหมาะสมกันเนี่ย เราก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเราจะไม่แต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอาแล้วแล้วอย่างเคยมีคำพูดหนึ่งนะที่เขาบอกว่าผู้หญิงที่เก่งเกินไปเนี่ย
อืม
เออจะแบบเขาเรียกว่าผู้ชายจะไม่ค่อยกล้าเข้าหา
อืม
เออพี่มายไหมถ้าเกิดว่าพี่มีแฟนแล้วพี่พร้อมมีบ้านทุกอย่างสวยหรู
อืมอืม เออเออ
แล้วผู้ชายเนี่ย walk in เข้าไปอยู่กับพี่
เป็น walk in closet
เออต้อง
นะ
สิงตามตู้ได้เลย
อ่า
<laughs> นะ
กางเกงในยังพับให้เลยนะ
อย่างอย่างนั้นโอเคไหม
ที่สำคัญเป็นกางเกงในอาร์มานี่ด้วย
อย่างนั้นโอเคไหมเออเออ
เกลียด เกลียด
นี่มันเขารับได้ไหมเขาโอเคหรือเปล่าเขาแบบเอ้ยเห็นเราทำงานนี้เรามีรายได้อย่างนี้หรือว่าเราเขาเป็นนี้มันต้องยอมรับกันทั้งสองฝ่ายคืออย่างนั้นไม่ได้มาเกาะเรากินอ่ะ
ค่ะ
อ่าอ่าแค่ขอขอมาอยู่บ้านพี่อ่า
เออเพราะฉันไถนาวัวควายเออ
อืมอืม
อ่าอ่า
นี่มาอยู่บ้านจ่ายค่าน้ำค่าไฟปะ
อ่า
เอออะไรเงี้ยจ่ายค่าจ่ายค่า
อ่า
tuition ให้หรืออะไรเงี้ยโอเค
นิดหน่อยเนาะนิด
เออ
อ๋อ
หน่อยก็อยากให้มีส่วนร่วมบ้าง
เออไปช้อปปิ้งเออไปซูเปอร์มาร์เก็ตเออซื้อของให้เออโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือแชร์ชีวิตกันนั่นแหละ
อ๋
อืมถ้า
ไม่เกาะ
อ
สมมติเออ
กันแค่นั้นเอง
แต่ฉันผ่อนบ้าน
เออ ไม่มีฉันผ่อนหมดแล้ว
เออ
อ๋อก็สบายก็สบาย
หมดแล้ว ถ้าสมมติจะมีหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะหมายว่าสิ่งสำคัญมันคือเราคุยกันรู้เรื่องและตกลงกันรู้เรื่องมากกว่า
อืม
นั่นเอง
อืม
อ่ะแล้วอย่างดาราที่แบบว่าเขาเนี่ยเริ่มเขาเรียกว่าไม่ไม่ได้มองเรื่องการแต่งงานแล้ว
อ่า
ส่วนใหญ่จะผันตัวเองมาเป็นจำพวกกินเด็กพี่
โอ้โห
อ๋อ
เออเออในอนาคต
มีมี plan ไหมคะเรื่องนี้
พี่มีพี่มี taste แบบนั้นไหม
เฮ้ยมัน plan กันได้เลยเหรอว่าเอาละถ้าไม่ได้แต่งเนี่ยสามแปดกินแน่อย่างเงี้ยเหรอ
จริงๆ อ่า
เออเคยคิดไหมคะ
ไม่คิด
แต่เป็นกันเยอะเลยนะครับ
คุยกับมากกว่าน้อยกว่าเท่ากันไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นขอให้มันคุยกันรู้เรื่อง
แล้วจริงๆแล้วพี่แมนเนี่ยเป็นที่ปรึกษาให้คนหลายคนมากจนมีที่แต่งงานกันไปเลยเพราะพี่ก็มีเหมือนกัน
อ๋อ
คือเขาเป็นอย่างนี้อย่างเช่นว่าเขาอาจจะอ่านหนังสือมันจะมีหนังสือเล่มหนึ่งคือ Why Men Love Bitches กับ Why Men Marry Bitches เออคือแบบทำไมผู้ชายถึงรักผู้หญิงสาวร้ายหรืออะไร
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ย เขาอ่านหนังสือจากที่เราอะเคยเป็นแบบว่าสาวงงแงงปัญญาอ่อนอะ
ครับ
ที่อะไรก็แล้วแต่พี่อะ
อ๋อ
เออเป็นแบบว่าแล้วแต่ค่ะดีค่ะ
อย่างนั้นใครบอกงองแงงงั้นอย่างดีเลยอย่างนั้นไม่เรื่องมากเลยน่ารัก
ไม่มาไม่มา เหรอ ถามอะไรก็เงยอะไรหมดแล้วงี่เง่าแบบนึกออกว่ายอมอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเมื่อก่อนเราก็เป็นคนแบบนั้น
อื
แล้วผู้ชายมันเสียนิสัยไง
อ๋อเคยตัวเคยตัว
มันได้ใจเออ
โดนข่ม
เถียงไหมล่ะเถียงไหมล่ะ
ได้ใจพอ
เถียงเถียงมาเถียง
พอยิ่งเอาเปรียบได้มันยิ่งแบบรู้สึกว่าล้ำได้ล้ำใหญ่ล้ำใหญ่เลยเออผู้ชายก็เหมือนเด็กในร่างผู้ใหญ่เท่านั้นเองคือมันโตขึ้น อวัยวะมันโตขึ้นเท่านั้นเอง แต่ทุกอย่างมันยังเด็กอยู่เออเพราะฉะนั้นเนี่ยไปตามใจมันมากก็จะเอ๊ะเนี่ยเอาใหญ่เลย เอะอะไร cancel งานไปหาผู้ชายเออทำไมไม่โทรมาเดี๋ยวแล้วออกไปเดี๋ยวกูโดนตัดแขนทำไงเนี่ยบ้านฉันมีแล้วเครื่องนุ่งห่มฉันก็มีอาหารเนี่ยที่ฉันต้องกินทุกวันเนี่ยแค่นี้เลี้ยงฉันได้ป่ะกางเกงในอาร์มานี่ย้ำอีกครั้งทำไม
พักความสนุกกับคุณกะละแมไว้สักครู่นะครับ เพราะตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมความสำเร็จของอีกหนึ่งสาวคนเก่งที่เป็นเจ้าของห้องเสื้อวัฒนิกา ตามน้องมิวไปได้เลยครับ
ชอบทั้งฝีมือแล้วก็ชอบทั้ง inspiration แล้วก็ชอบทั้งวิธีการนำเสนอ
ชอบแบรนด์วัฒนิกาอยู่แล้วหรือเปล่า
ก็ใส่อยู่ประจำค่ะ แล้วก็ชอบน้องแพรมากๆเพราะน้องแพรคนน่ารักมาก เป็นสไตล์ที่ผู้หญิงชอบอยู่แล้วด้วย
ธีมสีทองพลอยก็เห็นทุกคนใส่สีทองแล้วทุกคนดูเป็นเป็นคุณแพรไปหมดเลย ชอบค่ะ สนุกดีค่ะ แล้วก็โชว์สวยด้วย
เป็นแบรนด์ที่สวยอยู่แล้ว ก็แบบดูมี detail เยอะ แล้วก็มีอะไรของเขาที่แบบสวยอะเป็นแบรนด์ที่ใส่แล้วดูดูสง่าอะไรอย่างเงี้ย
จะบอกว่า แฟนของเพื่อนรักก็เป็นคนที่ดูแลแล้วก็ให้บัตรเชิญผมกับน้องโยเกิร์ตมา แล้วเขาก็นางแบบอยู่แล้วเขาเลยบอกเอ้ยถ้างั้นมา
แต่ผมชอบอันนี้คุณพีเคมากเลยครับอันเนี้ย
มันมีที่มาคุณมั้ง
ครับ
จะบอกว่าสำหรับผู้ชายที่แต่งตัวไม่ค่อยเก่งอย่างผมเนี่ยนะอีหูกระต่ายเนี่ยมันเป็นอะไรที่นรกมากแต่อีตัวเนี้ย มันแพงโง่จริงแต่มันใส่แล้วมันเป๊ะตลอด
ใช่ครับ
ก็ชอบมากค่ะคือส่วนตัวชอบแบรนด์มาทานิก้าอยู่แล้วแล้วพอซีซั่นนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจจากเกชาใช่ไหมก็รู้สึกว่าพี่เขาทำมาแบบได้แบบ เป็นเกชา
ทำตามความฝันทำตามหัวใจตัวเองแล้วจะประสบความสำเร็จอย่าหยุดก้าว สนับสนุนโดยน้ำแร่ธรรมชาติมองเฟลอ บี เอส ซี International Munk Production
ลองใหญ่เลยแต่พอเขาเนี่ยได้อ่านหนังสือเนี่ยแล้วก็ได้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 มีโอกาสได้เรียบเรียงหนังสือเล่มนี้ แล้วมันสนุกมากมันก็คือเป็นผู้หญิงร้ายเนี่ยแต่ไม่ใช่ร้ายแบบด่าทอจิกตีหรือว่าไปใช้คำหยาบหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่เพียงแต่ว่าเป็นตัวของตัวเองรักชีวิตตัวเองอะไรอย่างเงี้ยื
อืม อ ม
เมื่อเราหลายๆคนเขาได้อ่านนางแบบนางร้ายนางนางเอกอะไรก็แล้วแต่อ่านเขาก็จะมา feedback กับเราว่าเฮ้ยเอ้ยชอบนะเอ้ย คนนี้มาเนี่ยได้แฟนมาเนี่ยทำตัวอย่างนี้เพราะเมื่อก่อนกลายเป็นอีกอย่าง
อืม
อ๋อ
แต่ก่อนยอม
เออ
อ๋อ
หมด
เอะอะไร cancel งานไปหาผู้ชายเออนัดกับเพื่อนเออเลิกนัดกับเพื่อนไปหาผู้ชายไม่ได้ไงเรามีงานก็ต้องทำไงนัดกับเพื่อนก็นัดกับเพื่อนอ้าวเธอมาทีหลังเธอก็รอก่อนสิเ
อุ๊ยตายละ อืม
ต้องมีอิดออดเล่นตัวบ้างอ่าเหมือน
อออะไร เออมันก็ใช้
ถูกไหม
เหมือนเหมือนวางแผนการเล่นใช่
ชีวิตอ่ะ
ถูกไหมพี่เพชรถูกไหม
จริง ถูกต้องถูกต้อง
เออมันก็ต้องใช้ชีวิตของตัวเองเพราะไม่อย่างนั้น
อืม
ใช่
จะมานั่ง standby เอาจ้องโทรศัพท์โทรมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยไม่โทรมาก็ทำไมไม่โทรมาชีวิตไม่ได้ใช้อะไรอ่ะ
อุ้ยตายละลูกเออ
นึกภาพพี่แม่ตอนเป็นแบบนั้นไม่ออกเลยทำไมไม่ได้
เออ เคยเป็น
ติ๋มเหรอพี่เคยมียุคติ๋มใช่ไหม
เคยเป็น
<laughs>
เคยเป็นไงแล้วรู้สึกรำคาญตัวเองเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบชีวิตแบบนั้นน่ะ
อืม
อ่า
อืม
ทำไมเราไม่ยืนด้วยขาของตัวเองทำไมเราไม่มีความสุขได้ด้วยตัวเองทำไมเราต้องรอคอยใครคนหนึ่งที่จะมาทำให้เรามีความสุขหรือทุกข์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ก็กลับหันมารักตัวเองมากขึ้นออกกำลังกายนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำรู้สึกรักตัวเองมากขึ้น
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง ใช่ค่ะใช่
ไม่ต้องรอให้คนมารักเรา
ใช่ใช่ค่ะพอเราพอมันทำอะไรแบบนี้แล้วมันก็รู้สึกแบบมันรู้สึกดีกับตัวเองมันก็จะได้รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นมันจะได้ไม่ต้องว่าโอ้ตายแล้วเราไม่ดีพอเนาะเราคงแบบไม่นั่นไม่นี่เราจะไม่มีความรู้สึกแบบนั้นที่แบบดูถูกตัวเองหรือว่าแบบทำให้ตัวเองดูด้อยค่าหรืออะไรเงี้ย
เอาพี่แม่แต่พี่แม่ก็รักตัวเองแล้วก็ทำเพื่อตัวเองมาทำจนตัวเองประสบความสำเร็จ
อืมก็ไม่มีผู้ชายเข้ามาอยู่ดี
นะครับ จนเงินเงินก็มีและผู้ชายที่มันเงินเดือนน้อยกว่าเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเขาจะไม่ค่อยกล้ามาจีบพี่เพราะว่า
เออ
ด้วยรายได้เขามันต่ำกว่าพี่ไง
เข้าใ
อืม
มัน
จ
เข้าไม่ถึงอ่ะ หิ้วกระเป๋าใบเป็นล้านขับรถอะไรไปรับดีวะ
คือพูดจริงๆบ้ากระเป๋ายังไม่ถึงเป็นล้านกูเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างเงี้ย
เออ
เราออกไปเดี๋ยวกูโดนตัดแขนทำไงเนี่ย
เอ อ
แบบมันไม่ได้ต้องขนาดนั้นเราไม่ได้แบบต้องการแบบสิ่งของนะคือโอเคนิดหน่อยพอเป็นสินน้ำใจนึกออกปะแต่ว่าไม่จำเป็นโอ้โหต้องมาซื้อของแพงเพลิงกันแถวคือมันผ่านจุดเลยที่แบบเฮ้ยวาเลนไทน์เธอต้องมีสิแต่มันไม่ได้อะไรอย่างนั้นแล้วอะเอาเป็นว่าเฮ้ยใจใจอะมานั่งคุยกันแล้วก็แบบมันไปด้วยกันได้มันมันชอบมันชอบใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
มันอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขเออมันคุยกันได้รู้เรื่อง
พี่อะใจใจแต่ด้วยผู้ชายมันจะมีอีโก้ของมัน
อ่ะเอางี้นะเลี้ยงข้าวฉันได้อ่ะอืมคือฉันก็ไม่ได้เป็นคนกินแพงเลิศหรูกินโรงแรมจะบ้าเหรอโรงแรมก็ไม่ได้อร่อยกับทุกที่เข้าใจปะข้างทางก็กินได้คือกินเน้นของอร่อยและเพื่อสุขภาพ
อ่า อืม
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยจะแพงบ้างถูกบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่กินได้เลี้ยงข้าวได้แค่เนี้ย
อืม
จ่ายอะไรให้นิดๆหน่อยๆก็เนี่ยเป็นสินน้ำใจแล้ว
อืม
ชีวิตต้องการนี้แค่นี้ปัจจัยสี่บ้านฉันมีแล้วเครื่องนุ่งห่มฉันก็มีอาหารเนี่ยที่ฉันต้องกินทุกวันเนี่ยแค่นี้เลี้ยงฉันได้ป่ะ
อืม อืมแค่
เออ
เออ
นั้นเ
เอ
โห
อง
อ
ถือว่าคุ้มมากนะถ้าจะ
เออ
ค่ะ
คบพี่แม่ก็เลี้ยง
เนี่ยได้แล้วดูได้ฉันไปเนี่ยดู
เลี้ยงข้าวพี่แม่อ่ะซื้อของให้เล็กๆน้อยๆ
เออ น้อย
อืม
แล้ว walk in เข้าไปอยู่บ้านเธอเลยนะครับ
ๆสบาย กางเกงในอามานี่ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ทำไม
<laughs> มีมีของใครลืมไว้หรือเปล่า
ดูฝังใจ
ไม่ไงไม่มันรู้สึกว่าหรือว่าจะของอามาตย์ก็ได้ฉันมี
เออ
ใหญ่อมาตย์ได้ได้ถ้าชอบแนวนั้น
ได้หมด สำหรับพี่แม่นะคะ มีหลายคนที่มองเป็นไอดอลอยากจะประสบความสำเร็จอย่างพี่แม่
ค่ะ อืมอืม
อาจจะเริ่มเป็นเด็กฝึกงานเหมือนตอนนั้นด้วยซ้ำ
อืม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 
อยากได้แรงผลักดันพี่แม่ฝากอะไรถึงเด็กๆเหล่านี้หน่อยค่ะ
คือเราอย่าคิดว่าเราเกิดมารูปชั่วตัวดำบ้านไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์รวยเป็นแบบว่าเออมีทิ้งมรดกให้
อืม
คือแม่ก็เกิดมาจากครอบครัวธรรมดาธรรมดาค่ะ เพียงแต่ว่าเราต้องมีความตั้งใจ มีความตั้งใจคือใจแบบมันตั้งไว้อะค่ะ ไม่นอนไม่ขี้เกียจไม่แบบเออเอาไว้ก่อนผัดวันประกันพรุ่ง เมื่อเรามีความตั้งใจมีความพยายาม และรู้จักตัวเองว่าเฮ้ยเราชอบอะไร เราจะไปทางไหนทิศทางเราชัดเจนเนี่ย
อืม
ชีวิตทุกคนต้องมีเป้าหมายไม่ใช่ตื่นมาใช้ชีวิตไปวันๆไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตไปทำไม จะจะอยู่ไปทำไมคิดไม่ออกจะเก็บเงินไปทำไมไม่รู้เพราะฉะนั้นเราถึงไม่มีเป้าหมายในการเก็บเงินกันไงเอาหาได้ก็ใช้กันไปสิอ้าวเราไม่รู้เนี่ยว่าเราจะเก็บเงินไปเพื่ออะไรเราไม่มีเป้าหมายเราจะทำงานไปเพื่ออะไรก็ทำไปงั้นๆอ่ะอ้าวเราไม่มีเป้าหมายในการเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่
อืม อืม อืม
active ตัวเองเราก็จะไม่มีความแบบทำกระตือรือร้นทำให้ตัวเองดีขึ้นเพราะฉะนั้นชีวิตคุณต้องมีเป้าหมายคุณต้องคิดเลยว่าคุณอยากเห็นชีวิตคุณเป็นยังไงคิดให้เป็นรูปธรรมเลยนะรูปธรรมคือแบบอยากเห็นชีวิตตัวเองอยู่ยังไงอยู่อยู่ที่ไหนอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบไหนกินอะไรใส่เสื้อผ้ายังไงใช้ชีวิตยังไงเห็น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 คิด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 อย่างเงี้ยนะแล้วมันจะนำไปสู่การกระท
ค่ะ
อ่า
ำที่มันจะทำออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมนั่นแหละที่เราได้คิดไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามีความเป้ามีเป้าหมายและตั้งใจทำจริงๆมันจะประสบความสำเร็จได้
มีหน้าก่อนนอนพี่คิดว่าพี่ต้องอยู่ในฮาเลมทุกวันเลย
อืม อืมแล้วได้มาแล้วได้มา
นี่ไง
ยังตอนนี้ยังเลยตอนนี้ยัง
ได้
มีมีอะไรจะพูดกับน้องนิ
นี่ไงทุกวันนี้
ไม่ไม่
วป่าป่าบอกอ่ะพอกระตุ้นชื่อแล้วเงียบเลยไปป่ะ
โอ้
บ้านบ้านเขาเป็นอย่างนี้นะชีวิตอยากอยู่อ่าง
อ่ะ ฮะ
เออใช่
ก็เอาอ่างมาไว้ที่บ้าน
อ่า
ครับ
ทางรายการ The High Profile เรามอบกระเช้าให้กับพี่แม่ด้วยขอบคุณมาก
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะแทนคำ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับผม
ะ
ค่ะนี่คุยกันจนต้องกลั้วปากกันเลยใช่ไหม
ใช่นางให้มาและวันนี้รายการ
ใช่ครับนะ
The High Profile ของเราขอบคุณกำลังใจดีๆ แรงบันดาลใจดีๆ จากคุณพัชรศรีเบญจมาศค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แม่
ครับพี่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะชีวิตทุกคนต้องมีเป้าหมายไม่ใช่ตื่นมาใช้ชีวิตไปวันๆเมื่อเรามีเป้าหมายและตั้งใจทำจริงๆมันจะประสบความสำเร็จได้